สวัสดีค่ะพ่อเซียนนาข่าค่ะ
แล้วดีไหมล่ะ
จ้าเดินทางเมืองใดพ่อราบรื่นดีบ่กลับมาแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
เออกลับมาแล้วมาหอดบ้านแล้ว
ก็เดินทาง
ทุลักทุเลฝนตก
อ๋อฝนตกหลาย
โอ้ยฝนตกออกจากจันทร์ตกแห้งซ้ำ
อืมค่ะ
ออกจากบ่องพักเลย
ฝนตกหน้านี้ก็ ฝนกำลังตกดีเนาะพ่อแต่ว่าก็บ่ตกแรงบ่แม่นบ่หรือจั่งใด
โอ้ย โอ้ยแห้งแล้วน้ำก็ท่วมมาเข้าพุ่นแล้วเนาะน้ำบักไหล
ปาด
ปานน้ำดำหน้าพุ่นแล้ว
ปาดปาดปาด ว่าเนาะ ตกมาตลอดคืนแม่นถอเนาะเดินทางก็ปลอดภัยด้วยดีแคล้วคลาด
เออ เออ บ่มาตกตา ฝนมาหยุดอยู่บุรีรัมย์นี่เท่านั้นแม่
อ๋อฝนเซาตกบุรีรัมย์ฮอดบุรีรัมย์
เออ
บุรีรัมย์แล้วก็อิหยังเอ่ยสารคามบ่บัดนี้แม่นบ่
บุรีรัมย์แล้วก็สตึกพยัคฆ์หน้าดุล ก็ ไอ้ว่าปีปทุมนั่นแหละบัดนี้
อ๋อจั่งแม่นฮอดบ้านเนาะสารคามเนาะบัดนี้
เออจะมันมาบ้าน
การเดินทาง เอ้าบัดนี้ก็สิมาเข้าแนวทางลาวเราเนาะพ่อมื้อแลงเนาะ ลาวตอนเย็นนี้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะงวดที่ผ่านมา
อืม
ลาวออก643725เนาะค่ะ37ล่าง ปรากฏว่า งวดนี้ก็ให้47เนาะค่ะพ่อให้47หนีแต้มหนึ่งเนาะค่ะ งวดนี้ก็ถือว่าพลาดไปอะ ก็สิตามเป็นงวดใหม่เนาะค่ะพ่อขอเป็นงวดใหม่ พลาดแล้วก็ บัดนี้ก็สิเข้านี่บาดนี้ อย่าลองเด้อคนสวยคนงามก็ได้เนาะ หมุนให้ถูกแหน่เด้อ
ปูปล่อยละติปู
ไปแล้วเด้อค่ะตั้งแต่มื้อเช้านี่ เพิ่นให้มามื้อวานนี่ยามมื้อคืนมื้อแลง
ที่
เลยเพิ่งปล่อยไปมื้อเช้านี่จ้ะ
อ๋อ
พ่อเซียนนาข่าเนาะค่ะมื้อนี้วันจันทร์ เนาะค่ะแนวทางเพื่อนบ้าน วันที่3เนาะค่ะ พฤศจิกายน68อาทิตย์หนึ่งมี3วัน3วันรวยเนาะค่ะ รวยอาทิตย์หนึ่ง3วัน <laughs> ลางคนก็โอ้ย จักรวยหรือจักหยังก็บ่รู้เพิ่นว่า อาทิตย์หนึ่งมี3มื้อก็ต้องเป็น3วันรวยเนาะค่ะพ่อเนาะ รวยอันนี้บ่แม่นรวยรายวันนี่รวยอาทิตย์ละ3วันเนาะค่ะพ่อ
แม่น
นะ ขอให้เฮงให้ปังให้เข้าอีกเนาะพ่องวดนี้เนาะ รวยรวยรวยจ้าก็อยากให้ถูกทุกงวดล่ะเนาะพ่อแม่นบ่ผู้ให้แนวทางก็ได้
โอ้ย ถือกันละมันยัง บ่ถือ
มันบ่อันเอ้าตามใหม่นะคะ วิ่นหน่อยเพิ่นอยู่บ่หรือว่าเอาแต่วิ่งรูดกับหลักร้อยพ่อ
ตะเลขวิ่งรถ
เนาะวิ่งรูดโลดอะ ตัวใดค่ะพ่อ
เลขวิ่งมี5มี7มี8 3ตัวล่ะ
มี5มี7มี8เนาะค่ะ
เออ
หลักร้อยค่ะพ่อ
หลักร้อย9กับ3
มี9กับ3เนาะค่ะ วิ่งรูด5 7 8เน้นตัวใดจ้ะ
เน้นที่5ละ
เน้นที่5เนาะค่ะ เน้นที่หลักเลข5นี่ค่ะ หลักร้อยเนาะค่ะ เอาบาดนี้ เลขอันนั้น บาดนี้เลขอันนั้นสองตัวค่ะพ่อจับคู่
มี51 53
51
54 59
53 54เนาะค่ะ59ค่ะ
เออ71 73 74 79
73แล้วค่ะ74 79บ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็81 83 84 89
81 83เนาะค่ะ81 83 84 89ค่ะ
เออ
เน้นอะไรคะพ่อ
เน้นมี51 59
มี51เนาะค่ะ59ค่ะ
บัดนี้ก็71 79
71 79ค่ะ
บัดนี้ก็8 8 9
89 81 บ่
8 9 8 8 9 8 4
89กับ84จ้ะ ตัวเน้นเนาะมีดอกจันพิเศษอยู่บ่จ้ะ
ใส่ไอ้นี่ละใส่ไอ้7 74กับ89นี่ละ
ตัวดอกจันพิเศษ74กับ89เนาะจ้ะชอบ2ตัวเนาะค่ะ สิถามฝันก็บ่ได้ฝันเนาะก็เลยบ่ได้ตามฝันเนาะ
แต่ว่าเอาไว้นำแน่หกฝันนั่น63กับ64นั่นน่ะ
63กับ64ฝันเดิมบ่จ๊ะ
อืม
ฝันเดิมเนาะ
มันสิมาออกงวดนี้เฮือใดบ่
ฝันที่ว่า
นอนหลับฝันพอลางๆนี่
ฝันว่าเลขออกแล้ว63กับ64เนาะค่ะ
อืม เออ ฝันพอลางๆนี่ล่ะว่ามัน63กับ64ล่ะฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ว่าฝันเมื่อคืนนี่บ่
อืม
เอาตัวเดิมอีกบ่
ตัวเดิมอยู่ว่า
เพิ่นว่าจั่งใดค่ะพ่อ
ก็ฝันว่าเลขออกแล้วล่ะ63 64วางซั่น
โอ้ ขนาดอ๋อมาฮอดบ้านแล้วก็มานอนต่อแม่นบ่
เออ
63กับ64เนาะค่ะ63บ่ทันออกอยู่64นี่ก็บ่ทันออกนี่เนาะพ่อเนาะแม่นบ่
บ่มันไปตั้งแต่อัน64ก็ทันได้ออกมันไปตู้บนนั่นตัว
แม่นๆไปอุบลเนาะ อันภาคกลางบ่ทันมาอยู่ อุดรขอนแก่นบ่ทันมา นี่ค่ะ ทวนตัวเลขเนาะค่ะพ่อเซียนนะคะวันจันทร์เนาะค่ะ3พฤศจิกายน2568รอบเย็นรอบค่ำ วิ่งรูด5 7 8เน้นที่5เนาะค่ะหลักร้อยมี9กับ3 2ตัวมี51 53 54 59 71 73 74 79 81 83 84 89เนาะค่ะเน้นที่51 59 71 79 84 89ชอบส่วนตัว74 89เนาะจ้ะ ฝันบ่ทันได้ออกฝันย้ำอีกเมื่อคืนนี้ ว่าเลขออก63และ64เนาะค่ะพ่อ
อืม
หลังจากการเดินทาง กลับมาฮอดตี 3ก็ต้องมานอนต่ออีกแม่นบ่ ฮอดบ้านแล้วหรือว่าบ่นอนบ่บ่นอนบ่ได้นี่นะผู้เฒ่าแล้ว
แม่น โอ้ยบ่นอนบ่ได้หรอกมันอยากนอน
เนาะ นี่ค่ะ ฝันตามตัวเดิมเนาะค่ะฝันอัน50 51หนอนจับมือนี่ก็บ่ทันได้มาอยู่นี่
50ก็มีอยู่นี่พอบ่เอาใส่นี่ มี50มี70มี80นี่ล่ะ เลขเลยคัดเอา
ก็ฝันเดิมหนอนจับมือเนาะค่ะเอามือล้วงในกระเป๋า หนอนจับเกาะติดนิ้วนิ้วละโตละโตละโตเนาะค่ะมือ5นิ้วมี50กับ51เนาะพ่อเนาะ
แม่น
แต่ว่ามี51อยู่แต่ว่า0บ่ได้เอามาใส่จักโต นี่จ้ะ
บ่มันหลายตัว พอตัดออกไว้นี่มี50มี70มี80นี่ล่ะตัดออกอ่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางลาวตอนเย็นรอบ 2 ทุ่ม 24 นาทีเนาะค่ะ
อืม
ออก24 นาทีมันก็ออกแล้วเนาะ
แม่น
จ้ะ พ่ออวยพรให้ FC มีโชคเลยจ้ะมื้อแลง
งวดนี้ก็ว่าหันมันก็รู้ว่าหันก็ให้ FC เบิ่งเอา ตรงกับอาจารย์ใดก็เบิ่งเอาให้ FC มีเงินมีทอง โชคดีครับช่องโจพารวยทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะมื้อแลงนี่ ละนี่ตอนนั้นแหละล่ะ
จ้า กราบขอบพระคุณค่ะพ่อค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะพ่อ
เออ หวัดดีไหมล่ะ
ค่ะ ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆ เนาะค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางฝาก FC แฟนช่องของ โจพารวย เนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ผู้ใดกดให้เนาะค่ะ ขอให้แตกสามตัว สองตัวเนาะค่ะ ข้ามโขงไปลาวมื้อแลงขอให้ข้ามได้ เฮงๆ ปังๆ โชคดีทุกคนทุกท่าน รวยๆ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า แนวทางของพ่อเซียนนาข่าค่ะ สวัสดีค่ะ